สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ นี่ก็บ่ายสองโมงกว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวพามาดูย่าพานะคะทำอะไรอีกเนาะย่าพานี่เฮ็ดอีหยังย่าเอ้ยจะแม่จะบ่ <laughs> บ่เมื่อยเนาะ <laughs> ก็มาแปะมันเบะ <laughs> เจ้าคือว่าเจ้าจะไปสอนนั่นแม่งอันนั้นสัน
บ่
เออบ่ต้องไปดอกแม่ มันคำแล้วมันเมื่อย พัก มื้ออื่นจะไปหน้าหวยเลิกพุ่น
เดือนไปนะ
เป็นหยังคือเปลี่ยนใจแล้วแต่กี้คือว่าห่างว่าสิไป
โอ้ยจะมันห่อน
เดี๋ยวข้อยสิไปเบิ่งไข่มดแดงหั่งที่ข้อยเห็น
ไปไปโลดเลย
ขับมอเตอร์ไซค์ไปเบิ่งข้อยเอาสวิงไปนำล่ะนี่
อืม
แต่ว่าไม่แสข้อยสิไปขอนำหมอดิดมันอยู่หน้าบ่บุนี่ก็สิเกี่ยวหญ้าให้งัวให้ควายมันอยู่หน้าล่ะอืมสิไปหาคอไม่แสทางมันน้ำมัน เห็นมีแต่ห้างใหญ่ๆแหมคันแม่นไข่หลายกับพะลึกถ้าบ้านน้องโดนไปแย่มาขายอยู่หม่องนั่นแหละว่าสันว่าเขาเจ้าว่าคอยเลยสิครับมอเตอร์ไซค์ไปเบิ่งก่อนหมู่บ้านมันเป็นห้างมันเป็นห้างอยู่ในกบกกข้อนะเบะต่ำต่ำแหมอืมขับมอเตอร์ไซค์ไปเบิ่งเจ้าสิกินอีหยังคอยสิไปร้านยายนั่นพร้อม
กินแล้ว
กาแฟได้กินแล้วบ่มื้อนี้เฮ้อกินบ่กาแฟเย็น
บ่กินแล้วยังวะ
บ่คอยสิแวะไปร้านร้านขายอันของซ้ำมันนะตลาดไอ้บ้านนั่นน่ะนะเงินยาอาดนะเอาหญ้านะมากบมันกกไม้เบะโค่นกกไม้หญ้าที่เจ้าเสียนะเอาถมโค่นมันเลยโค่นกกไม้นะมันสิได้ซุ่มตลอดเลย ได้กินก๋วยเตี๋ยวอยู่บ่ไปเมื่อกี้นี่
บ่
อืม
กินน้ำแข็งบ่อยาก
บ่ กินน้ำแข็งใสบ่ เดี๋ยวสิซื้อมาฝากเด้อเดี๋ยวแล่นรถไปเบิ่งห้างมดแดงก่อนจะเข้า ประมาณชั่วโมงหนึ่ง มื้อแลงก็สิมาอั่น เจ้าจะฟ้าวไปใส่เด้เฝ้านานพักซะก่อนเด้
ได้ ได้ใช้จะไปสวน
เพราะว่าว่าสิเอ็นอ้อมมาทางนี้อยู่นี่ ก็สองโมงกว่านึงดอกว่าเดี๋ยวขอแล่นรถไปค่าดึง มังอื้อได้ฮดอยู่บ่คือเป็นสีเหี่ยวเหี่ยว เอามาถมอันโพ่นคงไม้ข่อยนี่เบะ
บ่ ไปนี่ล่ะ
อ๋อเออเอาไว้ก็ได้ซั่นนะ อู้ดอกดาวเรืองไหม ดอกดาวเรืองพ่อแม่พี่น้องพ่นนะ เป็นดอกดาวเรืองน้อยอันนี้หั่น พออันเอาอันเม็ดเม็ดมาวาง ก็เลยขึ้น ดอกดาวเรืองใหญ่หญ้าผ้านั่น เก็บสุดเดียวสุดสองสุดกับเบิด มันบ่มีเม็ดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิซื้อกาแฟเย็นๆน้ำเย็นๆมาฝาก น้ำหวานๆ ไปแป๊บหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์เบิ่งห้างหมดแดงก่อน แย่เพื่อได้จักถ้วยนะมาได้มาใส่ฟิตไว้นะ ถ้าคนกรุงเทพ เจ้าเก็บผักนั่นไปให้ป้านางล่ะบ่
โอ้ยเก็บแล้ว
บ่